สวัสดีค่ะทุกๆท่านคะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ มีหลายๆท่านฝากคำถามไว้ค่ะว่าเวลาเราแช่ลอดช่องสิงคโปร์ไว้ในกะทินานๆ แป้งเขามักอืดทำยังไงแก้ปัญหายังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะ หากท่านไหนยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ก็โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มาเจอน้องเขาเนี่ยค่ะ ถือโอกาสจะได้ถามเคล็ดลับต่างๆด้วยนะคะ เพราะปกติน้องเขาจะขายอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าเรามาตลาดตอนเช้าตรู่เลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่าในถังลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยเขาจะมีก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่มากเลยนะคะ ผูกด้วยถุงพลาสติก เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำแข็งละลายโดนขนมค่ะ สำหรับถังนี้ก็จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์ผสมน้ำใบเตยค่ะ แล้วอีกถังหนึ่งก็จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์แบบรวมมิตรนะคะ ลูกค้าน้องเขานี่เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ขาดสายเลยค่ะ ตั้งแต่เรายืนถ่ายคลิปอยู่เนี่ยค่ะ ขายง่ายขายคล่องแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ สำหรับแก้วนี้ก็ สิบห้า บาท ก็จะมีแก้วไซส์เล็กก็ สิบ บาทค่ะ สำหรับรายละเอียดต่างๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปปรึกษาน้องเขาได้ค่ะ อยู่ข้างโรงพยาบาลสำโรงนะคะ
ขายอยู่นู่นตลาดสำโรงค่ะ หลังอิมพีเรียลแถวโรงพยาบาลสำโรง
อืม
สามโมงเช้าถึงบ่ายสอง
โอเค
จ้ะขายได้ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณพันหกพันเจ็ดค่ะ ลงทุนประมาณสามถึงสี่ร้อยยังไงไม่ให้แป้งอืดเหรอ ก็ทยอยกะทิทยอยเทกะทิมีกะทิประมาณสองโลก็เทไปประมาณสักครึ่งส่วนก่อนแล้วก็ทยอยเทไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิเราจะหมดเนี่ยค่ะ แล้วก็ทยอยใส่น้ำแข็งไปด้วยเราก็มีน้ำแข็งก้อนอยู่ในกระติกไม่ไม่ไม่เทไปผสมกันหมดเลยเดี๋ยวมันก็จะอืดเร็ว
แล้วแล้วต้องทำยังไงให้เส้นมันนุ่มต้องหั่นแบบไหนคะหรือว่ายังไง
เอาอันนี้หนูไม่หั่นค่ะหนูใช้รีดลงแป้นเลยลงหม้อเลยหนูไม่ไม่ไม่ได้หั่นเพราะว่ามันเยอะทำเยอะค่ะตอนก็นวดแป้งใส่น้ำร้อนใส่น้ำร้อนเสร็จให้มันนิ่มก็เทน้ำไอ้ใบเตยที่เราปั่นไว้อะก็นวดไปเรื่อยๆให้มันเหลวก็พอนวดได้ค่ะก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
อืมก็คือไม่ได้หั่นมันไม่มีเวลาใช่ไหม
ใช่มันเยอะค่ะทำเยอะ
มันมีเครื่องรีดว่างั้น
ใช่ก็ซื้อแป้นมาแป้นสี่เหลี่ยมก็ประมาณหม้อหม้อสามสิบแปดเนี่ยแหละค่ะก็รีดไปกับมือเนี่ยแหละค่ะรีดไปรีดมาก็ลงหม้ออ่ะจ้ะมันก็จะเป็นเส้นแล้วก็ตักลงแช่น้ำเปล่าเนี่ยแหละก็ล้างไปสักสามสี่น้ำก็โอเคค่ะ
อ่า น้องขายทุกวันไหม
ขายบ้างหยุดมั่งเพราะว่ามีลูกหลานอยู่วันไหนมีคนดูลูกก็ก็ได้ออก
อ๋อ
สำหรับลอดช่องสิงคโปร์นะคะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่แนะนำให้ใครหลายๆคนกำลังมองหาอาชีพอยู่ ก็ลองไปทำขายกันดูนะคะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ by ช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ